สบายดีท่านสบายดีข้าพเจ้าธงชัย ปรีชาเพชรเมืองลาวเป็นผู้อำนวยการบริษัทโกลเดมอนสำนักงานปากเซทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้าจะมาคุยเรื่องราวของแผนธุรกิจเนาะแผนรับตัวแทน เพราะว่าหลายๆคนถามมาว่าเอ้ยจะได้แผนรับตัวแทน
อืม
ว่าเออเวลาเราเป็นตัวแทนนี่ เฮาสิได้จังใดสินะสิมีเปอร์เซ็นต์ให้จังใด ซึ่งว่าในนามของบริษัทเฮาเนาะเป็นบริษัทแบบ แบบขาย ขายปุ๋ยและขายสินค้าสุขภาพแต่ว่า เฮาเลยว่ามีแผนงานสำหรับผู้ที่ อยากเป็นลูกค้าประจำแล้วก็อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายสิมีผลประโยชน์จังไดมื้อนี้ก็เลยว่าอันนี้คือแผนการคืนกำไรให้กับลูกค้าประจำเนาะนะครับตัวแทนจำหน่ายสินค้าเนาะ
อืม
อ่าฉะนั้นก็เลยว่าเฮาสิเป็นจังไดเนาะทุกท่านที่เข้ามาสู่บริษัทเฮานี้ท่านสามารถเลือกเลยว่า ท่านต้องการเฮ็ดอิหยังกับบริษัทเฮา สิเป็นหยังในบริษัทเฮาว่าซั่นซะท่านสิเป็นผู้ซื้อสินค้าอย่างเดียวบ่หรือจะเป็นซื้อสินค้าเอาไปขายเอากำไร
โดย
หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอิสระมีสามแบบเนาะเดี๋ยวเจ้าเข้ามา
อันนี้ช่วงการเริ่มต้นเนาะ
เริ่มต้นเริ่มต้นอ่าเริ่มต้นฉะนั้นก็เรียกว่าการรับตัวแทนของเฮานี่บริษัทเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
โดยโดย
เนาะบริษัทต้องการตัวแทนตอนนี้มีระดับแขวงต้องการตัวแทนระดับเมือง
โดย
ต้องการตัวแทนระดับเขตระดับกลุ่มบ้าน
โดย
และต้องการตัวแทนระดับหมู่บ้านนะครับต้องการสมาชิกใครจะเป็นสมาชิกส่วนบุคคลก็ได้ใช้ดีใช้ได้ใช้ซ้ำบอกต่อ ก็เกิดได้รับเหมือนกัน
โดย
เนาะอันนี้คือ เฮาต้องการแบบนี้ไผต้องการแบบใดก็ท่านก็ติดต่อเข้ามาเนาะจะเป็นใหญ่ส่ำใดก็ได้ประมาณนี้ ซึ่งเรียกว่าตัวแทนจำหน่ายของบริษัทนี้ มีอยู่สองรูปแบบ สองรูปแบบที่ท่านอยากเป็นแบบใดก็ได้เนาะ รูปแต่ละรูปแบบเป็นจังไดทุกท่านก็คือหนึ่งเป็นตัวแทนแบบบ่ต้องลงทุน บ่ต้องบ่ต้องลงทุนบ่ต้องเอาเงินมาลงทุนเอาแต่แรงเอาแต่ความตั้งใจมาก็คือเป็นนายหน้า
โดย
เป็นนายหน้าเป็นนายหน้า นายหน้าก็สิบ่ต้องอธิบายแล้วครับว่านายหน้าเนาะก็เขาเข้าใจว่าคือเป็นนายหน้า หรือเป็นข้อที่สองก็คือเป็นแบบตัวแทนแบบลงทุนเองอันนี้เป็นภาคธุรกิจแบบซื้อมาเอาของไปขายให้บริษัทซอยขาย ก็คือเป็นภาคธุรกิจแหละแสดงมีสองข้อเนาะเป็นนายหน้ากับภาคธุรกิจเออโอเคเนาะเข้าใจประมาณนี้ แล้วมาเบิ่งบัดนี้ ตัวแทนแบบบ่ต้องลงทุนเป็นนายหน้านี่มีผลประโยชน์จังได ก็คือมันจะมีทั้งหมดอยู่ หนึ่งก็คือตัวแทนรับแบบ สามเปอร์เซ็นต์ กับตัวแทนแบบรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวแทนที่รับ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ จากไสจากยอดขายเด้ มียอดขายหยังก็ตามที่สินค้าบริษัทถือขายไปที่ผ่านจะเป็นนายหน้าไปก็คือเอามาคูณ สามเปอร์เซ็นต์ กับคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สองแบบเนาะคูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แม่นจะเป็นนายหน้าสี่เป้าร่วมคนให้บริษัทอย่างเดียวเจ้าสี่เป้าบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เอกสารกฎหมายบริษัทมีให้เบิด
อืม
เจ้าก็มีแต่ร่วมคนให้แล้วก็วิชาการบริษัทลงไปเองอีกพร้อม เกิดการซื้อขายเกิดขึ้นเท่าใดเอาจำนวนเงินที่ยอดขายขึ้นมามาคูณให้เจ้า สามเปอร์เซ็นต์
โดย
ก็ถือว่าสูงเนาะ
สูงแล้ว
สูงอันนี้บ่ถึงว่ากรณีว่าเจ้าสี่เป้ารวมคน และแบบข้อที่สองคือได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ได้แบบใดก็คือจะเป็นนายหน้าแบบ นายหน้าแบบนำพาคนมาซื้อของอยู่บริษัท หรือบ่กะหลังจากที่บริษัทเขาลงไปแล้วเจ้าเป็นคนเก็บยอดซื้อยอดขายเป็นตัวแทนให้กับบริษัท ส่งยอดกลับมาออเดอร์กลับไปตันจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคเนาะเนาะอันนี้คือจะตามยอดไปซั่นซะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าสี่เป้าลงคนซื่อๆเท่านั้นได้ สามเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าว่า สี่เป้าลงคนแล้วบริษัทลงไปแล้วเจ้าตามยอดบริษัทบอกว่าจะไปตามเด้อตามเด้อตามเด้อเขาสนใจแบบนี้จะเป็นคนตามตามแล้วก็ส่งยอดบริษัทรับของให้กับลูกค้าจะเอาไป ห้าเปอร์เซ็นต์ของหยังของยอดขายถือว่าสูงเด้
โดย
จะบ่ได้เอาเงินยังบ่ลงทุนเลย เอาแห้งอย่างเดียวอันนี้คืออาชีพเนาะ และแบบที่สามคือแบบขอข้อเนี่ยคือตัวแทนหับ สิบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แห่งสูงบัดนี้ สิบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของหยัง ของยอดขาย เออถือว่าหลายเด้อบัดนี้ตัวนี้เจ้าสิได้เมื่อใดเมื่อเจ้าเป็นตัวแทนระดับ วี ไอ พี จะต้องได้เปิดบิล วี ไอ พี ตัวนี้ นะเปิดบิล วี ไอ พี หรือว่าจะเป็นผู้ช่วยระดับสตาร์มันจะมีผู้ช่วยระดับขั้นแต่ละขั้น
โดย
ก็คือเริ่มต้นถ้าเป็น วี ไอ พี จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดขายรวม ที่เจ้า ทำยอดได้ แต่ถามว่าเจ้าจะได้สิบเอ่อเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปหา สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือจะต้องเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่บริษัท
โดย
มีเกียรติด้วยเนาะเป็นผู้ช่วยเนาะ
เอ้ย
เออเป็นผู้ช่วยมันจะมีระดับสตาร์สตาร์แปลว่าดาวมันจะมีดาวหนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดอกก็เลยประมาณไปอันนี้คือจะมีกระบวนการในการอีกแบบหนึ่งประมาณนี้แต่ถือว่าสูงด้วยนี่
อืม
สูงอันนี้แม่นแบบว่าบ่ต้องลงทุนมีแต่เฮามาเปิดบิล ต้องเปิดบิลเด้ต้องมีซื้อของบริษัท
โดย
เนาะประมาณนี้อ่าอันนี้คือว่าตัวแทนแบบที่หนึ่งแบบบ่ต้องลงทุนเป็นในหนามีอยู่สามข้อ เริ่มต้น สามเปอร์เซ็นต์ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
สามารถเว้าได้เลย แบบที่สองแม่นตัวแทนแบบลงทุนเอง
อืม
อันนี้ภาคธุรกิจนี่ทุกท่านเข้าใจอยู่แล้วซื้อของจากบริษัทราคาส่งไปเจ้าก็ไปค้าขายเอา ฉะนั้นภาคธุรกิจนี่จะลงทุนไปแล้วการตลาดมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือเจ้าลงทุนไปแล้วเอาของไปแล้ว เจ้าอยากให้คณะ การตลาดจากบริษัทไปไปซอยขายก็ได้ ไปผ้าขายก็ได้แต่ว่ากำไรหักค่าใช้จ่ายแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบ ปันกัน เนาะเขาจะว่าปันกัน ห้าสิบ ห้าสิบ
โดย
หรือแบบขอขอก็คือเจ้าลงทุนไปแล้วได้ราคาส่งไปแล้วเจ้าขายเอง แต่เจ้าขายเองเจ้าอยากให้บริษัทเปิดตลาดให้ฟรีได้บ่แลนเอกสารกฎหมายให้วิชาการลงเปิดตลาดให้ฟรีอันนี้มันจะไปขายเองกำไรได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเนาะ
โอเค
อันนี้หมายว่ารายละเอียดของคำว่าตัวแทนแบบบ่ต้องลงทุนกับแบบลงทุนถือว่าอยู่ในหน้านี้ชัดแจ้งชัดแจ๋วทุกท่านมีแต่ว่าสนใจไปแล้วก็ติดต่อมาพัวพันเพิ่มเติมเนาะตัวนี้เนาะโอเครายละเอียดเพิ่มเติมวิธีการเปิดบิลสมาชิก ท่านต้องเปิดบิลเข้ามาแล้วบัดนี้ อันนี้เปิดบิลสมาชิกนะครับตัวแทนจำหน่ายอิสระเออก็คือตัวแทนแบบบ่ต้องลงทุนเป็นนายหน้าซื่อๆแบบ สามเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ เปิดบิลหกร้อยห้าสิบบาทย้ำเด้อต้องเปิดบิลมีซื้อเขาบริษัทหกร้อยห้าสิบบาทแต่การเปิดบิลเข้ามาบ่ได้ไปเสียเงินหกร้อยห้าสิบได้ท่านสิได้สินค้ากลับคืนไปสิเอาหยังถ้าเอาสมุนไพร เครื่องดื่มสมุนไพรพญาอินทรีนี้ เนาะไปดูแลสุขภาพเจ้าของ ท่านจ่ายมาหกร้อยสิบบาทเปิดบิลฟรีแต่ว่าเจ้าจะได้สินค้ากลับขึ้นไปใส่ในราคาแปดร้อยห้าสิบบาท ถือว่าคุ้มเนาะ
คุ้มแล้ว
คุ้มหรือจะเอากาแฟก็ได้ถ้าเป็นกาแฟ วาย เอ็ม Coffee Go กาแฟตาแจ้งกาแฟบำรุงสุขภาพบำรุงสายตา <laughs> อันนี้คือเจ้าเปิดบิลมาหกร้อยห้าสิบบาทเจ้าจะได้กาแฟไปสามถุงมูลค่ารวม หนึ่งพันห้าสิบบาท ถือว่าคุ้มบ่ คุ้มเนาะคืออันนี้คือเปิดบิลเข้ามาบ่ได้เสียเงินจ่ายเงินเข้ามาได้ไม่ว่าจะซื้อของเข้าไปแต่ว่าต้องซื้อของตามที่บริษัทบอกหกร้อยห้าสิบบาทได้ยังไงเขาสิบอกเขาเองโอเคเนาะอันนี้หมายความว่าเจ้าเปิดบิลมาหกร้อยห้าสิบบาทเจ้าจะได้สิทธิ์ในการเป็นนายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เออต่อมาเจ้าอยากเป็นรับ วี พี เป็นตัวแทนรับ วี พี อันนี้มันเปิดบิล หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเปิดบิลทีเดียวนี่แหละ ส่วนที่เหลือก็บ่ต้องใส่ทุนนะบัดนี้ใส่แรงงานใส่ความคิดใส่การวางแผนกับบริษัท เปิดบิล หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแต่เจ้าจ่ายมา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทบ่ได้เสียเงินซื่อๆเจ้าจะได้สินค้าชุดพิเศษกลับขึ้นไปให้เจ้ามูลค่า สามพันห้าร้อย บาทถึง สี่พันห้าร้อย บาทเออเจ้าสิได้กลับขึ้นไปเนาะหลังจากที่ว่าเจ้าได้เปิดบิล หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วจะเป็นตัวแทนรับ วี ไอ พี บัดนี้ผลประโยชน์ที่เจ้าได้รับกลับขึ้นไปก็คือ เมื่อเกิดการค้าขายสินค้าบัดนี้ที่บริษัทลงไปหรือจะเป็นแนะนำเองก็แล้วแต่ ถ้าเป็นการซื้อสินค้า เป็นชุดต่อไปนะเป็นชุดกาแฟชุดยังก็ตามมีอยู่ประมาณสิบสองชุดพุ่นแหละ ก็คือเจ้าสิได้เงินกลับทันทีก็คือบริษัทจะไล่ให้ชุดละ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคามัน เจ้าบ่ได้ลงทุนไปขายก็ได้ เจ้าเพียงแต่เป็นผู้ซี้เป้าเนาะแล้วก็ร่วมคนแต่ว่าเกิดการขายกาแฟเกิดการขายสินค้าที่เป็นชุดบ่แม่นคนนึงซื้อเป็นชุดได้ถ้าเขาซื้ออะไรก็ดีซื้ออย่างละอันสองอันแต่มารวมกันส่งบริษัทเป็นชุดเขาก็ไล่ให้เจ้าลด สิบเปอร์เซ็นต์
โดย
เออบัดเบิ่งถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังได ระบบของบริษัทเขาจะจ่ายตามระดับของตัวแทนเนาะถ้าจะเป็น วี ไอ พี ซื่อๆที่เปิดบิล หนึ่งพันเก้าร้อย เจ้าจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้ชุดหนึ่ง สองร้อย บาท ตามไปลด ถ้าจะเป็นผู้ช่วยต้องมันยกระดับเป็นผู้ช่วยถ้าเป็นผู้ช่วยสตาร์หนึ่งหรือเอิ้นว่าผู้นำดาวหนึ่งนี่หนึ่งดาวน่ะเจ้าก็จะได้สามร้อยบาทต่อชุด ถ้าเป็นผู้ช่วยระดับ star สองก็สิได้สามร้อยห้าสิบบาทต่อชุด ถ้าเป็นผู้ช่วย star สามได้สี่ร้อยบาทต่อชุด ถ้าเป็นผู้ช่วย star สี่ได้สี่ร้อยห้าสิบบาทต่อชุด ถ้าเป็นผู้ช่วย star ห้าได้ห้าร้อยบาทต่อชุด ดีบ่แบบนี้ ดีเนาะชุดหนึ่งห้าร้อยบาท ชุดพันเก้านะ พันเก้าบ่แม่นจะไปขายเองเป็นชุดได้เจ้าขายเทื่อละอัน แต่ว่ามารวมกันส่งบริษัท เงินจะบ่ลงทุนก็ได้ แต่ขอให้เปิดบิลก่อน มีซื้อก่อน ก็สามารถทำได้เนาะนี่มันสิมีระดับผู้นำผู้ช่วยแต่ละขั้นนะว่า star หนึ่ง star สอง star สาม star สี่ star ห้าตามผู้ช่วย มันก็สิมีเสื้อต่างๆให้เฮาพร้อมอันนี้เฮ็ดได้ตามเงื่อนไขเสื้อฟรีบ่ได้ลงทะเบียนเด้ เสื้อให้ฟรีฟรี ตามเงื่อนไขจังใดตัวนี้แม่นท่านมาศึกษาเพิ่มเติมเนาะศึกษาเพิ่มเติมต้องมาเรียนรู้เพิ่มเติมจะเข้าใจ ตัวนี้คือว่าผู้นำแต่ละขั้นและมีผลประโยชน์ตามตามตามขนาดของสีเสื้ออยู่แล้ว โอเคฉะนั้นผู้นำ วี ไอ พี ก็จะเป็นเสื้อแดงแถบดำนี้เนาะของ สาม เอส พี Academy ก็จะมีกิจกรรมลองแพ กิจกรรมหาอาหารม่วนซื่นมีประชุมกันทุกๆ สองสาม เดือน ทุกๆไตรมาสเนาะ อ่าฮักแพงกันม่วนสนุกสนานจังซี่เห็นบ่เออแล้วแต่สีเสื้อเอิ้นมาคุยมาเว้ามาว่าเฮียนฮู้แล้วมีกิจกรรมร่วมกันไทยลาวโอหลายฉะนั้นตอนนี้ให้ท่านเริ่มโลดเปิดบิลมาเป็นสมาชิกหรือว่าตัวแทนได้เลยทุกท่านสิเปิดบิล ในหกร้อยห้าสิบบาทเป็นตัวแทนระดับธรรมดาตัวแทน สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่อยากให้ถ้าถามว่าดีแท้เฮ็ดจังไดแนะนำท่าน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเลย ดีก่อนพอ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเจ้าจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปิดบิลทีเดียวจบเลยเนาะหลังจากจะเป็นตัวแทนแล้วเจ้าสามารถซื้อชุดโปรโมชั่นนี้ไปเที่ยวต่างประเทศได้เลยไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวหยังก็ตาม โปรนี้พิเศษมีให้ตลอด ซื้อ ห้าพันเก้าร้อย ได้สินค้าเกือบ แปดพัน เนาะเจ้าสามารถเป็นสมาชิกและสามารถไปเที่ยวฟรี โอเคเนาะอันนี้คือบอกถึงเรื่องเล่าของ โปร ห้าพันเก้าร้อย เป็นสมาชิกซื้อได้เลย ห้าพันเก้าร้อย เจ้าจ่ายไปเองบ่ฮอด บ่ได้เที่ยวซ้ำค่ารถไปมาสุดปุด บ่ทันบอกเรื่องอื่นอันนี้ยังมีสนุกสนานเขาจะมีกินกินข้าวตอนกลับอยู่สันอาหารอันนั้นโรงแรมนี่ ชั้นที่ห้าสิบสองนี่อยู่ตึก พากันมาโอ้บ่แม่นน้อยไปหลายนี่ตึกมันหมุนอ้อมตัวมันเองอันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทจ่ายมาเอาของไปเกือบ แปดพัน ได้เที่ยวฟรีกินหรูอยู่สบาย สนุกสนานม่วนซื่นมีบอลเล่นบอลไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งเห็นบ่อันนี้คือ เขามีรถนี่รถคันนี้แหละเขาจะไปเที่ยวกันทุกท่านเนาะเป็นคณะเป็นองค์กรไปเป็นรถเป็นบัสเป็นหยังโอสนุกสนานถ้าพากันมาหลายครั้งแหละเหลือแต่ว่าท่านเตรียมตัวเนาะเดินทางแต่ต้องเป็นสมาชิกเด้ฉะนั้นอย่าล่อให้จนแก่แล้วค่อยเที่ยว เพราะท่านจะได้เพียงแต่ย่างไปเหี่ยวแล้วกลับมานั่งรถเบิ่งแม่นี่ เฒ่าจังไปเที่ยว ไปปึ๊บบ่ได้เที่ยวจะหลับ <laughs> รับหมดก็ผู้พายเรือจนไปนั่งเฝ้าตายแล้ว <laughs> ว่าไปเที่ยวบ่ได้ยังเอ้าท่าเฒ่ามีแฮงเนาะฉะนั้นไผก็แล้วมีแฮงอยู่เอาได้ <laughs> พาสปอร์ตพาสปอร์ตก็ให้มีนำเขาเนาะประมาณนี้ <laughs> บ่ได้
เฮ้ยหีบได้หีบเด้อบ่ได้บ่มีเด้อ
เออเหียบได้บ่มีได้เออประมาณนี้
ว่าซั่น ว่าซั่นสิบ่ได้เที่ยวนำหมู่
แม่นแล้ว
เฒ่าแล้วเที่ยวบ่ได้
ฉะนั้น เฮามีเที่ยวตัวนี้ตลอดแต่ว่าสถานที่จะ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 แตกต่างกันบ่ไปว่าซะฉะนั้นตอนนี้คำขวัญเฮาก็คือ เนาะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน เออฉะนั้นระบบบริษัทของเฮานี่ให้รายได้สรุปเลยสำหรับตัวแทนจะมีรายได้ทั้งหมดอยู่สามส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งจ่ายรายวัน ทำปุ๊บได้ปั๊บทำปุ๊บได้ปั๊บส่วนที่สองจ่ายเป็นรายสิบวันอันนี้สิบมื้อจ่ายเทื่อนึงและส่วนที่สามหับไปรายเดือนมันจะมีขอขอในการหับได้อ่าอันนี้คือสรุปไปฟังส่วนรายวันรายวันได้จังไดกับเปิดบิลมาถ้าจะเปิดบิลหกร้อยห้าสิบบาทขายปุ๊บได้ปรับเลย สามเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย ถ้าดีแท้เปิดบิล วี พี พันเก้าขาพันเก้าจะได้ซื้อปุ๊บได้ปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามขั้น ที่เขาบอกว่าเมื่อกี้นี้ เนาะอันนี้คือว่าจ่ายรายวันนะนี่ได้เป็นวันเลยถ้าเขาจะเอารายสิบวันเห็นจังไดถ้าจะเป็นรายสิบวันจะต้องเป็นตัวแทน วี พี ก่อนได หกร้อยห้าสิบบาทบ่ได้ นะบอกถึงตัวนี้เลย คือจะต้องเป็นตัวแทน วี พี พันเก้า หลังจากจะเป็นตัวแทน วี พี พันเก้าเจ้าใช้สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าเมื่อเจ้าการเกิดการร่วมคนสี่เป้าร่วมคนเกิดการเก็บยอดขายเปอร์เซ็นต์จะก็ได้ไล่ไปอยู่แล้วสิบห้าถึงเออสามเปอร์เซ็นต์ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามระบบ แต่บัดนี้ผลงานจะเก็บรวมกันถ้าว่าสุดสินค้าเนี่ยถ้าว่าสุดพันเก่าถือขายไปสิบชุด หรือปุ๋ยสี่สิบกระสอบ หรือว่าจะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ขายกาแฟเป็นแฟรนไชส์ได้ หมื่นสามพัน นะรวมหมดยอดยอดขายรวมที่ว่านี่สุดแฟรนไชส์ เจ้าก็สามารถเป็นจะถือยกระดับเป็นตัวแทน ระดับซูเปอร์ วี พี แต่เมื่อเป็นซูเปอร์ วี พี แล้วเจ้าจะมีรายได้จากตัวแทนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต่งของคะแนนอันนี้มันจ่ายทุกๆสิบวัน แต่ว่าถ้าบ่เปิดบิล หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจะบ่มีสิทธิ์ได้ตรงนี้ ก็เรียกว่าแนะนำว่าเปิดบิล หนึ่งพันเก้าร้อย ต่ำสุด มันจะมีรายได้สิบวันอีกถ้าจะได้รายได้สิบวันแล้วบัดนี้จังมันจะมาต่อมาใส่รายเดือน คันบ่ได้ตัวนั้นก็รายเดือนก็บ่ได้ฉะนั้นเฮาสิได้รายเดือนจังไดตัวนี้เมื่อท่านเป็นผู้บริหารตัวแทนก่อนไม่ว่ามีห้องการให้อยู่มีหยังเขามีให้อยู่แล้วเจ้าเป็นผู้บริหารตัวแทนระดับแขวงหรือระดับเมือง การเปิดตลาดตามกฎหมายบริษัทเปิดได้เบิดเลยพาเฮ็ดพาทำเจ้าไม่ได้ไปเป็นผู้บริหารเขาซื่อๆเจ้าจะมีโอกาสได้เงินเดือนตามระบบเดือนละ ห้าพัน บาทถึง สองแสนสองหมื่น บาท ตามขั้นมันมันจะมีทั้งหมดอยู่หกขั้นด้วยกันเริ่มต้น ห้าพัน เดือนละ ห้าพัน ต่อมาเดือนละหมื่นต่อมาเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ต่อมาเดือนละ ห้าหมื่น ต่อมาเดือนละแสนต่อมาเดือนหนึ่ง สองแสนสองหมื่น อันนี้จังเฮียนที่หลังให้มันพันรายได้สิบวันก่อน เปิดบิลพันเก้าก่อนมาซะพันเก้ามันจบแล้วก็มีผลงานเพื่อเป็น Super วี พี ฮับได้ได้ทุกสิบมื้อก่อน และจังมาบอกถึงรายเดือนเขามีให้แบบนี้ฉะนั้นบริษัทพร้อมอยู่แล้ว พร้อมทุกอย่างระบบก็พร้อมจ่ายเงินทุกอย่างผู้บริหารก็พร้อมพาเฮ็ดพาทำพาเดินเอกสารด้านกฎหมายอ่ะและทีมงานผู้นำก็พร้อมที่จะไปเปิดตลาดวิชาการให้เจ้าทุกแขวงทุกเมืองทุกเขตพร้อมแล้วทุกท่านฉะนั้นตัวท่านได้ฟังแล้วเนี่ยพร้อมกันหรือยัง เออถ้าว่าท่านโอเคพร้อมแล้วกะบ่มีหยังถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลย มันบ่มีหยังต้องยากเนาะเฮาฮู้ก่อนเฮาได้ก่อนมีโอกาสรวยก่อนสำเร็จก่อนฉะนั้นเปิดบิลเลยทุกท่านเปิดบิลโลดเนาะเนี่ยถ้าอยากเฮ็ดเล่นๆเฮ็ดพอกระเทินกะเปิดบิลสมาชิกหกร้อยห้าสิบบาทบ่ว่าหยัง แต่คันให้แนะนำกะขอสองขึ้นไป ก็คือขออยากซื้อเลยเดี๋ยวเปิดบิลพันเก้า กะเจ้าสามารถที่ได้เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ และสามารถที่จะสร้างผลงานรับเงินรายสิบวันรับเงินรายเดือน หรือว่าขออยากแค่ขอสามขอจะเปิดบิลซุปเปอร์เลยเดี๋ยวบอกซื้อแฟรนไชส์ไปขายแฮงดีเลย มันก็มีสุดซุปเปอร์ วี พี เนาะมันก็มีสุดให้เป็นแฟรนไชส์ราคาถูกเจ้าได้สินค้าราคาถูกไปขายแต่ถ้าจะเปิดบิลซุปเปอร์ วี พี ขอสามนี่เจ้าจะมีสิทธิ์ได้ แผนได้สิบวันไปเลยแล้วมันนี่ แม่นบ่แผน สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ รายสิบมื้อก็ได้เลยโดยที่บ่ต้องสะสมผลงาน เออนี่ดีเด้นี่นะคันคันไผพร้อมขอสามดีเลยเนาะหรือเจ้าอยากเปิดบิลมาแล้วเจ้าอยากซื้อชุดโปรโมชั่นไปท่องเที่ยวก็ได้ ท่องเที่ยวทุกครั้งซื้อบางคนว่าขอบ่อยากเฮ็ดธุรกิจดอกข้อยมักม่วนซื่อๆเพราะได้ไปเที่ยวง่ายๆก็เปิดบิลมาพันเก้าหรือว่าเป็นแฟรนไชส์ตั้งแต่กระถาซื้อเต็มโปรไปเที่ยวหาพันเก้าหาพันเก้ายังได้หาพันเก้าอย่างเดียวก็ได้ของก็ไปกินไปใส่บ่ล่ะเจ้าก็ได้ไปเที่ยวก็ได้เฮาให้โอกาสทุกๆคนฉะนั้นเลือกเปิดบิลเลยทุกท่านถ้าให้แนะนำข้อสามดีสุด ก็ซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วจบผลประโยชน์ได้ทุกทาง หลังจากนั้นแล้วเจ้าอยากซื้อกินได้ซื้อบ่เฮ็ดธุรกิจดอกขี้คร้านบอกคันว่ากระทาซื้อในโปรท่องเที่ยวข้อสี่ก็ได้เหมือนกันผลประโยชน์ก็ได้คือกันเนาะอันนี้ฝากไว้ทุกท่านแต่หลังจากท่านเปิดบิลแล้ว ขอได้ก็ตามในสี่ข้อนี้ หลังจากนั้นก็คือจะมีเจ้าหน้าที่จากคณะบริษัทคณะวิชาการเขาจะลงติดตาม และวางแผนให้เวียกร่วมกับท่านทันทีเพื่อหยังเพื่อช่วยท่านให้เกิดรายได้เนาะพาหาเงินตามที่เฮาได้คุยไว้ตัวแทน สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ มีทั้งรายวันรายสิบมื้อและรายเดือน ฉะนั้นทุกท่านฟังคลิปนี้แล้วเนาะให้ท่านปรึกษาผู้นำพาหรือบุคคลที่ส่งคลิปนี้วิดีโอนี้ให้ทุกท่านเนาะ ปรึกษาทันทีรถบ่ต้องถาโดนมากมายทุกท่านฟังปุ๊บปรึกษาเลยเนาะปรึกษาตอนนี้บริษัทของเฮานี่พร้อมจะส่งเสริมสนับสนุนพาเฮ็ดพาทับทุกขั้นทุกตอนอยู่แล้วฉะนั้นหรืออยากติดต่อหาผู้เว้าได้บ่นี่ส่วนตัวเลยเพื่ออยากถามรายละเอียด ว่าเออรายละเอียดจังไดลึกซึ้งจังไดถามผู้ในการเลยเนาะข้าพเจ้าธงชัยปีศาจเพชรเมืองลาวกะเอาตามเบอร์ขึ้นได้เลยเนาะคันคันอยากติดต่อข้าพเจ้าโดยตรงเป็นเบอร์ทั้งหลังเลยข้าพเจ้าเอาเมียออกหน้ายู่เมียใส่เนาะ <laughs> ก็คือทางหน้านี่เบอร์เมียเนาะเบอร์บัญชีจะโอนเงินนี่โทรหาเบอร์นี้อยากสั่งของเบอร์ทางหน้า อยากคุยกันเรื่องการตลาดอยากคุยกันเรื่องปรึกษาเรื่องข้อมูลธุรกิจเบอร์ทางหลังแต่เด้อห้า แปด สอง หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้าหรืออยากติดตามทางออนไลน์ นี่เลยช่อง YouTube ทุกท่าน YouTube นี่เขียนเป็นภาษาไทยแบบนี้เด้อเพชรเมืองลาว Channel เออพิมพ์เข้าไปทุกท่านแล้วมันจะขึ้นมาถ้าสามารถศึกษาได้มีข้อมูลให้ทุกทุกวันนี้เด้เนาะช่องช่อง YouTube เด้อ YouTube จะเป็นนี่โลโก้ตรงนี้เลย พี เอ็ม แอล แล้วก็ช่องเพชรเมืองลาว Channel แบบนี้พิมพ์เข้าไปเนาะจะมีคนติดตาม เจ็ดพัน กว่า เนาะแล้วหรือว่าจะติดตามทั้งเพจ เพจของระบบโรงเรียนนั่นนี่ สาม เอส เอ็ม พี Academy เนาะก็สามารถพิมพ์เข้าเป็นภาษาไทยว่าระบบปั่นนักธุรกิจเครือข่ายมืออาชีพ สาม เอส เอ็ม พี Academy ลาว มันก็จะขึ้นมาก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเนาะหรือว่าเพจที่สองอันนี้เป็นเพจส่วนตัวข้าพเจ้าเองเนาะสามารถไปเบิ่งข้อมูลได้เลยพิมพ์เข้าภาษาไทยเข้าไปว่าอาจารย์ธงชัยปิซ่า เนาะเพชรเมืองลาวที่ปรึกษานักธุรกิจเครือข่ายมืออาชีพทุกท่านเนาะและติดต่อมาหากันเนาะชัดเจนทุกกระบวนการทุกท่านนี่คือเรื่องเล่าดีๆที่ข้าพเจ้าคุยให้ฟังเนาะส่วนรายละเอียดก็อย่าลืมติดต่อสอบถามแล้วก็ปรึกษากับคนที่เอาวิดีโอนี้ให้ท่านหรือว่าลิงก์นี้ให้ท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าธงชัยปิศาจเพชรเมืองลาว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกทุกท่าน